ครับสวัสดีครับ เอาวันนี้เรามา ที่อู่ช่างเอกนะครับผม อู่ช่างเอกครับ โอ้ มามีช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์มาด้วย ช่างเมย์ <laughs> ช่างเมย์นี่มีสองสาขา ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ โอ้มีสีแล้ว โอ้ไม่ใช่ธรรมดานี่
ตกงานครับตกงานครับตอนนี้เป็น
เอาตกงานอะไร
ครับจะมาสมัครช่างเอกครับ
อ๋อ <laughs> โอ
พอมีงานให้ทำไหมครับเงินเยอะเกิน้เลยไม่มีงาน
นี่ ต้องการติดแตรครับต้องการติดแตรหรือว่าจะปะยางนอกสถานที่นะครับผม แม่ช่างเอกมีบริการแล้วครับ อ่ะก่อนอื่นเราต้องเอาเบอร์โทรไปก่อนเลยครับนี่ นี่ครับเบอร์โทร นี่ครับ เอกเจริญยนต์ครับนี่ ยางรั่วยางแตกยางระเบิดครับอยู่ตรงไหนเรียกได้เลยครับ ช่างเอกครับ ช่างเอกครับมีบริการนอกสถานที่ครับโทรเรียกได้เลย อ่ะ เมื่อกี้ผมก็ให้เบอร์โทรแล้วเนาะ นี่พร้อมครับทุกสถานการณ์ ไม่ว่ารถคุณจะมีปัญหาอะไรโทรมาได้เลย มีทั้งรถยกมีทั้งรถปะยาง ครบวงจรนะครับ นี่เอาเบอร์โทรไปอีกรอบหนึ่งอ้าว นี่เลยครับ เบอร์โทรนะครับโทรมาเลยแปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หก เก้า แปด สองนะครับ บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็ดูเอาครับนี่ ไปเลยครับพร้อมทุกสถานการณ์ ยางรั่วยางแตกยางระเบิดครับอยู่ตรงไหนครับโทรมาได้เลย ใครที่ดูผ่านช่องของชายบ้านนาเนาะ ก็
พวกแบตน้ำมันหมด
โทรมาได้เลยครับ รถสตาร์ทไม่ติดโทรมาช่างเอกเช็คได้หมดครับ <laughs> อันนี้พูดจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นก็คือหัวเราะไปงั้นแหละครับ แน่ หรือใครที่จะต้องการท่อต้องการแตร เข้ามาเลือกสรรได้เลย มีทุกอย่างครับนี่ จะเอาท่อเลสท่อเหล็กธรรมดา มีทุกอย่างให้เลือก อ่ะ ก็เข้ามาอีกแล้ว เข้ามาอีกแล้วเท่าแก่ชอม นี่ครับ ไปถึงสตาร์ทเครื่องปั๊มลม ยกถอด โอ้โห ง่าย ประสบการณ์ สามสิบ ปี ถึงหรือเปล่าไหนช่างเอก <laughs> ถึงไหมถึงไหมประสบการณ์สามสิบปีไหม ไม่รู้ อ้าว นี่ลูกน้องช่างไม่รู้ อ๋อ ลูกน้องช่างเพิ่งมาอยู่ แต่ช่างเอกเนี่ยก็คือประสบการณ์นะครับ รถมีปัญหาอะไรทำได้หมด ได้แล้วครับ แต่ถ้าอย่างนี้นี่ง่ายเลย ลากไปแบบง่ายๆเลย ปั๊มลมใหญ่แม่แรงมีทุกตัว กรวย มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ก็โทรเรียกได้ โทรเรียกได้นะครับ ช่างเอก ช่างเอกเจริญยนต์นะครับ ก็ใช้บริการกันไป ราคาเป็นกันเองครับ ราคาเป็นกันเอง นอกสถานที่ ระยะทางใกล้ๆ แถวซอยสิบแปดอะไรแบบเนี้ย เรียกได้ โทรเรียกได้เลย หรือว่าจะไปแถวโซนประคนชัยอะไรแบบนี้ก็เรียกได้นะครับผม เรียกได้เลย ช่างเอกนะครับ อ่ะ ก็แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ